สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะครับ ชาวนกบินอิสระทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับโซ่นะครับ หรือว่าสายคล้องข้อเท้านกแก้วนะครับ เวลาเราจะพานกไปยืนคอนต่างๆนะครับ หรือว่านกที่ยังไม่ได้ปล่อยบินนะครับ แต่กลัวว่าเขาจะบินนะครับ ก็ใช้สายตัวนี้เข้าไปนะครับ สายตัวนี้นะครับผมก็ใช้อยู่นะครับ ผมคิดว่าเป็นแบบที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนกบินทุกท่านทราบนะครับบาย
แน่นอนนะครับเพื่อนๆ หากนกเรานะครับยังไม่สามารถที่จะบินได้นะครับ เราก็ต้องพาไปที่สนามก่อนนะครับ เมื่อพาไปที่สนามแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับนั่นก็คือโซ่นะครับ หรือว่าสายคล้องขานกแก้วของเรานะครับ เพื่อไม่ให้น้องตกใจนะครับ แล้วบินหนีหายไปนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในแบบที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ว่าผมใช้แบบไหนนะครับ แบบไหนที่ผมคิดว่าดี ผมก็จะบอกว่าดีแบบไหนที่ผมคิดว่ามันไม่ work นะครับ ผมก็จะอธิบายว่ามันไม่ work ยังไงนะครับแบบนึงนะครับที่ผมเห็นใช้กันเยอะนะครับ ก็คือแบบสายยางยืดนะครับ แบบสายยางยืดเนี่ยนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันอาจจะทำให้นก safe ในจังหวะที่ว่านกบินออกไปนะครับ ก็คือไม่มีการกระตุกขานะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือว่าเมื่อเวลานกบินออกไปด้วยความเร็วสูงนะครับ สายยืดยาวเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าความแรงในการที่ดึงตัวนกกลับมาดีดกลับมานะครับ ก็มากเท่านั้นนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายกับนกได้นะครับ เมื่อเวลาที่สายดึงขานกเหวี่ยงกลับมาชนกับคอนนะครับ ส่วนแบบที่เป็นโซ่นะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่ามีความปลอดภัยสูงนะครับ เพราะเนื่องจากระยะนะครับ เขาคำนวณมาแล้วนะครับ ว่าหากนกบินพุ่งออกไปนะครับ ด้วยระยะโซ่ขนาดนี้นะครับ ไม่สามารถทำอันตรายให้เกิดขึ้นกับตัวนกได้นะครับ ขาของนกก็จะไม่บาดเจ็บนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านกยังเดินไม่ค่อยคล่องตัวนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นโซ่นะครับ เป็นเหล็กนะครับทำให้การบิดตัว ไม่ค่อยสะดวกนะครับ เวลานกเดินไปอาจจะมีการฝืนๆนะครับ อาจจะทำให้เขารำคาญหงุดหงิด แล้วก็อารมณ์เสียได้นะครับ ส่วนแบบที่ผมคิดว่าใช้ได้ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือการใช้เชือกนะครับ โดยเชือกเนี่ยเราจะหาเป็นเชือกอะไรก็ได้นะครับ ที่เราคิดว่าเหมาะสมกับขนาดนกของเรานะครับ ที่เราประเมินแล้วว่านกไม่สามารถกัดขาดได้นะครับ จะเป็นเชือกแบบไหนก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ เราก็ไปเลือกได้เลยนะเอาจะเอาแบบสวยงามยังไงนะครับ ลายไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็เอามาใช้ได้
ต่อไปเรามาดูวิธีการนะครับว่าทำยังไงนะครับ ในการใช้เชือกในการล่ามนกไว้ให้อยู่กับคอนนะครับ เริ่มแรกเราก็ผูกปมก่อนนะครับ ที่หัวเชือกนะครับ เราผูกปมแบบนี้นะครับ เมื่อได้ปมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมัดเชือกฝั่งนี้นะครับ ให้ติดกับตัวคอนนกไว้นะครับ
ต่อไปผมจะจำลองนะครับว่า ห่วงตัวนี้นะครับคือเป็นห่วงขานกนะครับเราก็จะผูกเชือกเป็นปมอีกครั้งหนึ่งนะครับของฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ ใส่เข้าไป เพื่อนๆดูตามไปช้าๆนะครับอ่าเอาหัวสายนะครับสอดเข้าไปในรูตรงนี้นะครับสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็รูดนะครับทีนี้ สาเหตุที่เราต้องผูกปมตัวนี้นะครับ เพราะว่าเวลานกดึงเชือกออกนะครับมันทำให้ปมตัวนี้นะครับไปขัดกับเงื่อนเชือกด้านบนนะครับ ทำให้นกนั้นดึงเชือกไม่หลุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็รูดนะครับ ปมขึ้นไปนะครับให้ติดกับตัวขาของนกนะครับเพื่อความกระชับนะครับ ทีนี้เราก็มาทดลองทำกันดูจริงๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนในการถอดเชือกออกจากขานกนะครับว่าทำกันยังไงนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เราจับนะครับที่ปมนะครับแล้วก็ดึงเชือกรูดปมถอยหลังออกมานะครับแบบนี้นะครับ อ่ารูดออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่านกบางตัวอาจจะดุนะครับเราก็ลดปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับนกจะได้ไม่ไม่จิกโดนมือเรานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่จริงๆนะครับซึ่งมันก็ได้ผลดีนะครับหากเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ฝากมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ